ถามว่าทำไมก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และที่สำคัญนะไม่รู้ของมาไม่หนักใจหรอกมาหนักใจหนึ่งไม่อยากรู้เนี่ยนี่กลัวที่สุดเลย ไม่รู้นะยังพอช่วยกันได้บ้าง ยังพอจะบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนกันได้บ้าง ตักเตือนแนะนำเพิ่มเติมได้บ้างไอ้ไม่อยากรู้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะบอกไม่รู้จะพูดว่ายังไงเหมือนกันเพราะคนที่บอกก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันเพราะเขาคนฟังคือ กลุ่มคนที่ไม่อยากรู้เพราะถ้าหากว่าเราย้อนกลับมาว่าถ้าศีลเนี่ยมันเป็นบาทฐานรองรับคุณธรรมมันใจของเราต้องคิดถึงศีลให้บ่อยที่สุด ถ้าใจที่คิดถึงศีลได้บ่อยที่สุดคิดถึงอะไรก็นึกถึงศีลตัวเองได้ด้วย อันนี้แหละเขาเรียกว่าไม่หลงทำกาละ นะไม่หลงตายแน่นอนและคนที่คิดถึงศีลได้อย่างนี้บ่อยๆสุคติโลกสวรรค์ ศีลตัวนั้นแหละจะอุ้มเขาให้พ้นจากอบายทุคติวินิบาตพันผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ก็คือพระโสดาบันแต่สิ่งเหล่านี้เกิดจากการฝึกขึ้น เป็นธรรมที่เกิดจากการฝึกที่เขาเรียกว่าภาวนาภาวนานี่แปลว่าฝึกก็ได้ เนี่ยนะภาวนาเนี่ยนะจิตกายะภาวนาจิตตภาวนาศีลภาวนา นะปัญญาภาวนาเป็นต้นเนี่ยคุณธรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดจากการฝึกขึ้นไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเอง อย่างความเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์มาฝึกใช่ไหมจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุดบอกใช่ เกิดจากการอบรมเกิดจากกล่อมเกลาและขัดเกลาเนี่ยนะกล่อมเกลาให้จิตเป็นกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปขัดเกลาจากบาปและ อกุศลธรรมทั้งหลาย งั้นถ้าเราสามารถคิดถึงศีลให้บ่อยๆเนี่ยเรียกว่ามีทรัพย์คือศีลมันก่อนเน้นคือทรัพย์คือศรัทธามากเลยวันนี้ก็บอกว่าทรัพย์คือศีลเพราะทรัพย์คือศีลนี่แหละคือทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าประทานให้บอกว่านี่คือมรดกของพระองค์ที่บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัปพระองค์เห็นแล้วว่าศีลนี่แหละจะตัวทำให้พ้นจากทุกข์แต่ศีลก็เป็นบาทของสมถะและวิปัสสนาบอกว่าธรรมะที่นำเอามาใช้ได้ก็หมายถึงธรรมะทั้งที่เป็นสมถะและวิปัสสนา เขาบอกว่าถ้าใช้คำว่าธรรมะ ธรรมะที่นำเอามาใช้ได้อย่างนี้แปลว่าสมถะนะ หมายถึงองค์มรรค6ข้อวิปัสสนาในองค์มรรค2ข้อ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นมรรคเข้าไปเป็นวิปัสสนา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นวิปัสสนาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยนะ6ข้อหลังเป็นสมถะ เพราะฉะนั้นมรรค8ก็เรียกว่าสมถะและ วิปัสสนาทั้งหลายเนี่ยนะมรรค8คือสมถะวิปัสสนาถ้าย่อให้มามันก็ศีลก็คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสมถะหรือสมาธิก็คือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาก็ได้ก็คือมรรค8มรรค8เนี่ยนะแปลย่อลงมาเหลือสมถะวิปัสสนาแค่2ก็ได้ย่อลงมาเหลือเฉพาะ อะไร ศีลสมาธิปัญญาก็ได้สามารถย่อได้ขยายได้แต่รายละเอียดก็คือสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้น มรรคแปดนั้นเป็นข้อปฏิบัติที่สามารถนำเอามาใช้ปฏิบัติได้และผู้ปฏิบัติตามนั้นพ้นจากทุกข์จริงนะพ้นจากทุกข์จริงแต่ที่สำคัญที่สุดบอกว่า ตัวเองไม่เข้าใจวิธีการปฏิบัติและทำนิดๆหน่อยๆแล้วบอกโอ๊ยทำไมไม่เห็นพ้นจากทุกข์อะไรเลยเนี่ยนะถ้าอย่างนี้มันก็ไม่คู่ควรละว่างั้นท่านธรรมะนี้ท่านใช้คำว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่โลกุตระธรรมนั่นแหละจึงจะได้ผล ทีนี้ศีลเนี่ยนะศีลทั้งหลายศีลถ้าพูดถึงใครที่เรียนอภิธรรมมาบอกศีลคืออโทสะสมาธิคืออโลภะปัญญาคืออโมหะเนี่ยนะเพราะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเน้นอโทสะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเน้นอโลภะสัมมา ทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเน้นอโมหะ อะตัวนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าปฏิเสธธรรมดาแปลว่าฆ่าศึกหรือศัตรูหรือผู้ฆ่า อะโลภะแปลว่าสิ่งที่มาฆ่าโลภะธรรมะที่เป็นตัวฆ่าโลภะ ไม่ใช่แปลว่าไม่โลภ แปลว่าตัวที่กำจัดความโลภ อะโทสะนี่ไม่ได้แปลว่าไม่โกรธแต่หมายถึงธรรมะที่มากำจัด ความโกรธ อะโมหะไม่ได้แปลว่าไม่โง่แต่แปลว่าความรู้ที่มากำจัดความโง่เหมือนสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์ทั้งหลายเช่น ความสว่างเป็นตัวกำจัด ความมืดความดีเป็นตัวมากำจัด ความชั่วเนี่ยนะ แต่ถ้าหากว่าแปลไม่ใช่ถ้าแปลแค่ปฏิเสธเฉยๆไม่ใช่ นะไม่ใช่ความหมายของพระพุทธเจ้าสอน ความหมายที่พระพุทธเจ้าแนะนำอะโลภะหมายถึงตัวกำจัดความโลภอะโทสะตัวกำจัดความโกรธอะโมหะเป็นตัวกำจัดความหลงความโง่เขลาทั้งหลาย เนี่ยนะเหมือนอย่างว่าโมหะเหมือนความมืดอะโมหะก็เหมือนกับ แสงสว่างเนี่ยนะเป็นตัวที่เรียกว่าปฏิปักษ์เป็นตัวกำจัดมันศีลสมาธิปัญญาก็คืออะโลภะอะโทสะอะโมหะคุณธรรมทั้งหลายเหล่านี้ถ้าผู้มีบุญทั้งหลายทำไม่ยากเจริญไม่ยากแป๊บเดียวเขาก็ ตรัสรู้ได้เขาก็เห็นอริยสัจได้แต่ถ้าหากว่าคนที่บุญน้อยสั่งสมบุญมาน้อย มันก็มีทางเดียวก็คือเพาะเมล็ดพันธุ์อะโลภะอะโทสะอะโมหะลง ในใจตัวเองก่อนแม้เกิดมาแต่ใจนี่ไม่เคยยินดีในกุศลเลยเนี่ยนะถ้าใจเนี่ยไม่น้อมไปในการเจริญกุศลเลยสักเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าเราพร่องเรื่องกุศลมามาก นะเขามาเคยมานั่งนึกถึงตัวเองนะเอ๊ะสมัยเด็กๆเนี่ยนะเราเห็นสัตว์เราเคยสงสารมันบ้างไหม ถามมานะไม่เคยเลยตั้งคำถามมาตอบมาไม่เคยเลย เคยแต่คิดตรงกันข้ามกับสงสารมีแต่คิดเบียดเบียนอันนี้ก็แปลว่าเราเนี่ยบุญน้อยแล้วล่ะรู้เลยว่าเราเนี่ยบุญน้อยสั่งสมคือบุญมากบุญน้อยก็วัดกันที่คุณภาพจิต คุณภาพจิตจิตเนี่ยเขาเรียกว่าแบ่งตามภูมิเนี่ยนะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลจิตระดับดีระดับชั่วระดับปานกลางวัดกันที่คุณภาพจิตมันเช็คตรวจสอบหลายๆอย่างเลยนะ น้อมไปจะโกรธหรือน้อมไปเพื่อไม่โกรธ อุ้ยไม่ทันด่าเราหรอกเห็นหน้าก็โกรธแล้วเนี่ยนะเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องเราไม่ได้เป็นคนอัธยาศัยดีแปลว่าสั่งสมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำยังไงจะให้สิ่งที่ดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจเพราะฉะนั้นการสร้างอริยทรัพย์ก็คือสร้างคุณธรรมลงที่จิตใจเนี่ยนะสร้างอริยทรัพย์คือตามที่กล่าวไปแล้วว่าศีลสมาธิปัญญาลงที่จิตใจผู้ที่สามารถขยายแจกแจงรายละเอียดเพิ่มพูนคุณธรรมเพิ่มพูนโพธิปัจจยธรรมธรรมที่นำให้เกิดการตรัสรู้คุณธรรมเหล่านี้ที่อยู่ในใจของเราทั้งหลาย คือทำยังไงจะสร้างจิตนะคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับจิตสร้างคุณธรรมคือสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคเนี่ยเกิดในจิตคุณธรรมเหล่านี้แหละที่พระพุทธเจ้าเรียกว่านิยานิกธรรมธรรมที่นำออกจากทุกข์ เพราะว่าความหลุดพ้นเนี่ยหลุดพ้นจากที่ไหนจากใจเป็นอย่างยิ่งการบรรลุมรรคผลบรรลุที่ใจเพราะทำยังไงใจของเราจะน้อมไปเพื่อบรรลุมรรคผลอย่างนั้นต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจ เนี่ยนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องมีข้อมูลมีองค์ประกอบที่จะสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นที่ใจได้ก็คือการศึกษาการฟังเป็นต้นกับการโยนิโสมนสิการการใคร่ครวญบ่อยๆคุณธรรมเหล่านี้ก็จะค่อยๆเกิดขึ้นที่ใจแล้วเอาเพิ่มพูนคุณธรรมเหล่านี้ จากธรรมดาจากกุศลเล็กๆน้อยๆที่ไม่ค่อยจะเกิดให้มันเกิดบ่อยๆทำยังไงให้คุณธรรมเหล่านี้เกิดบ่อยๆในใจของเรา โยมเล่าอะไรนะบอกถ้าโกรธบ่อยๆทำไม่ยาก แต่ถ้าหากว่าเมตตาบ่อยๆทำยากว่างั้นนะทำยังไงให้มันตรงกันข้ามนะให้มันโกรธยากยาก แต่เมตตานี่ง่ายง่ายเนี่ยนะแต่เขามีหลักการนะพระองค์บอกว่าคนชั่วนะทำดียาก คนดีทำชั่วยาก นะ มันก็แปลว่าถ้าเราบอกแหมความดีเกิดยากแสดงว่าเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะก็อย่าเข้าข้างตัวเองว่าแหมดีดีเนี่ยนะเทพบุตรเทพธิดามาเกิดอาจใช่หมดบุญแล้วล่ะ อดีตเคยเป็นว่างั้นเถอะ ถ้าโทสะแต่เกิดได้นะ นึกเมื่อไหร่ก็โกรธทุกทีเลยนะนึกเมื่อไหร่ก็ไม่สบายใจทุกครั้งเลยนะเว้ยไม่สบายเรื่องไม่สบายใจมาเป็นเดือนๆนะทำไมทำได้ใช่ไหม แต่เจริญกรรมฐานเนี่ยให้มันต่อเนื่องกรุ่นอยู่แบบนั้นเหมือนกับความโกรธใครสักคนหนึ่งนะ นึกเมื่อไหร่ก็โกรธเนี่ยนะบอกว่าแบบอะไรนะ กดปุ๊บติดปั๊บเลยนะคล้ายๆแบบนั้นนะเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่แบบอะไรนะโลภเป็นวันๆนะโลภบ่อยๆเนี่ยมีไหมโยมว่ามีไหม เคยคิดถึงใครบ้างไหมแต่คิดถึงได้บ่อยๆหลับก็คิดถึงตื่นก็คิดถึงหลับก็ฝันถึงตื่นขึ้นมาก็คิดถึงมองเห็นหน้าใครก็เห็นหน้าอะไรนะคล้ายๆแบบนั้นอโลภะยังเจริญแบบนั้นได้ที่อโลภะไม่ได้ เนี่ยนะใช่ที่โกรธก็เหมือนกันเนี่ยนะโอ้ยเห็นหน้าใครก็นึกแหมโกรธทุกทีเลยนะเห็นอะไรไม่ดีไปหมดเลยไม่สดใสไปหมดเลยอย่างเงี้ยได้ ถ้าโมหะเราเกิดมาไม่เคยเห็นอริยสัจเลยแสดงว่าโอ้โหรักษาอะไรนะธาตุแท้แห่งโมหะได้เป็นอย่างดีเหมือนกันเถอะแต่ถ้ามาเจริญสิ่งที่ตรงกันข้าม ทำยังไงให้คุณธรรมเหล่านี้เกิดบ่อยๆเกิดเยอะๆเกิดที่จิตใจเนี่ยนะแล้วเป็นคุณธรรมพระพุทธเจ้านั้นที่บอกว่าตรัสรู้ธรรมที่นำออกจากทุกข์เนี่ยนะ เขามีทวนอีกครั้งหนึ่งว่าพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ นะนั่นคือพระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน ทวนอีกครั้งหนึ่งนะและพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์แปลว่าเป็นคุณธรรมที่นำออกจากทุกข์เปรียบเหมือนอะไรเหมือนเรือ นำข้ามฟากนำข้ามจากที่หนึ่งสู่ที่หนึ่งเหมือนรถนำออกจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งเหมือนกับสะพานเชื่อมจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสะพานก็ได้เสตุคาตะเนี่ยเสตุเขาเรียกว่าสะพานอริยมรรคเนี่ยก็คือสะพานเป็นเหมือนกับสะพานข้ามจากวัฏฏะสู่วิวัฏฏะ ข้ามจากสังคตะสู่อสังคตะ นะอริยมรรคของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นนาวาก็ได้เป็นเหมือนกับเรือพาข้ามจากณที่ตรงนี้ถึงที่ตรงโน้นโอคะคืออกุศลเนี่ยนะ หรือเป็นเหมือนกับยานนะยานที่นำให้ถึงสถานที่เกษมและปลอดภัยก็ได้ คุณธรรมเหล่านี้ที่พระองค์ค้นพบเลือกเฟ้นเขาเรียกว่าวิจัย พระองค์วิจัยจนเห็นเลยว่านี้ทุก สิ่งเหล่านี้เป็นกองทุกข์แม้ความเกิดความแก่ความตายความพิไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ก็เป็นทุกข์เนี่ยพวกนี้เป็นทุกข์นะอะไรก็ช่างเถอะมันเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดแก่เจ็บตายเป็นที่ตั้งแห่งความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดล้วนแต่เป็นทุกข์ ตัวมันเองไม่เสียใจก็จริงแต่ถ้ามันเป็นที่ตั้งแห่งความเสียใจตัวมันก็เป็นทุกข์ อะไรก็ช่างเถอะขอให้มันว่า อะไรก็ช่างถ้านำมาซึ่งความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นทุกข์ถึงเป็นที่ตั้งของสิ่งนี้ก็เรียกว่าเป็น เป็นทุกข์เหมือนกันคือขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าทั้งหลายหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นที่ตั้งแห่งความโศกความร่ำไรรำพันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่สบายกายเป็นที่ตั้งแห่งความไม่สบายใจเป็นที่ตั้งแห่งความคับแค้นใจทั้งหลายอันตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละคือตัวทุกข์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละคือตัวทุกข์พระองค์วิจัยเลือกเฟ้นเห็นแล้วสาเหตุแห่งทุกข์เหล่านี้ล่ะ นะ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเล่าให้ฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ อันนี้เรื่องจริงอะนะแต่ว่าไม่ได้มาเอาเข้ามาประจานแต่เล่าให้ฟังเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ไว้เปรียบเทียบ เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ไปหลงรักคนมีเมียแล้วที่อยู่ตามในเมืองกรุงเทพอย่างนั้นเถอะ ก็ไปเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งมาพูดดีดีฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้มในที่สุดก็สละทั้งร่างกายจิตใจให้แก่เขาเขาก็มีเมียแล้วคนละศาสนาด้วย นี่เขาทำไง พอตอนแรกๆก็อย่างว่านะก็พอเขาสมความปรารถนาแล้วเขาก็ ตอนนี้ก็ใช้ศอกบ้างเลี้ยงนะใช้ศอกบ้างใช้เข่าบ้างมันถลอกปอกเปิกหน้าบวดหน้าบวมไปหมด เสร็จแล้วก็ ไม่ค่อยสบายเนี่ยนะ พ่อแม่มารับกลับบอกกลับไม่ได้ต้องอยู่ให้เขาซ้อมต่อไป ในที่สุดกลายเป็นโรคจิตไปเลย กลายเป็นโรคมีปัญหาทางความคิดไปเลย นี่ไอตอนที่ชักชวนออกมาถามว่าเด็กคนนี้มันเจ็บปวดไหมตอนที่ไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นแล้วถูกเตะถูกทืบทุกวันเนี่ยนะ ก็เจ็บปวดเออทำไมทนอยู่ได้ก็มันชอบเขาอะนะก็มันชอบอะเพราะความชอบนั่นแหละเป็นที่สาเหตุแห่งความเจ็บปวดเพราะว่ากลับมาเถอะลูกเผื่อเขาจะใจดีกับหนูในวันหลังว่างั้นมันก็ทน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 แต่ในที่สุดก็ เขามีครอบครัวมีอะไรไปแล้วตัวเองก็ถึงกับว่าก็ทุกข์ในที่สุดก็เข้าโรงพยาบาลตอนนี้ก็ไม่ทราบชะตากรรมชีวิตเป็นยังไง นะเกิดเมื่อหลายปีก่อนนะ แล้วมีอีกหลายคนเนี่ยนะที่ไปเจ็บปวดก็คล้ายๆแบบเนี้ยเพราะเห็นว่าน่าจะได้รับความหวานชื่นสมมติว่าใครเคยขึ้นไปต้นมะม่วงอะเขตนี้มะม่วงมันเยอะตั้มเคยขึ้นไหมต้นมะม่วงมันมีลูกมะม่วงสุกอยู่บนยอดแล้วมดแดงทั้งต้นเลยอ่ะ แล้วขึ้นไต่เพื่อจะไปเอามะม่วงคิดถึงความอร่อยของมะม่วงขึ้นให้มดแดงมันกัดซะจนนุ่มไปหมดเลยนะหวังความอร่อยอร่อยพอดีขึ้นไปไม่มีมะม่วงอะไรจะว่าไงอ่ะ ฉันใดก็ดีเชื่อไหมเราทั้งหลายที่อยู่ในวัฏฏะก็ลักษณะเดียวกัน หวังว่ามันน่าจะสบายเราเคยคิดไหมว่าเราจะมีแต่เดือดร้อนยิ่งกว่านี้นะวันนี้สบายที่สุดแล้วพรุ่งนี้เดือดร้อนกว่าวันนี้ เอาคิดไหมว่าพรุ่งนี้เราจะสาวขึ้นกว่าวันนี้จะหนุ่มกว่าวันนี้คิดไหม หนุ่มน้อยอะสิความมันเหลือน้อยเข้าไปทุกทีทุกทีทุกทีมันมีแต่เสียหายกว่านี้วันนี้สุขภาพดีแล้วดีใจเถอะพรุ่งนี้มันอาจจะแย่กว่าวันนี้ก็ได้ เนี่ยนะยิ่งปีข้างหน้าด้วยเนี่ยนะโอ้โหไม่แน่นะเพราะมันแก่ไปอีกปีหนึ่งแล้วอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะเสื่อมโทรมหย่อนยานหมดเว้นแต่หูตึงขึ้นตึงขึ้นเนี่ยฮะตั้งหลายครั้งเนี่ยนะกว่าจะได้ยินเนี่ยหูมันตึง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 อย่างอื่นนี่เสียหายหมดแล้วต้องไปทำศัลยกรรมหมดแล้ว มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาไปหมดเลยนะแต่ก็ยังคาดหวังว่ามันน่าจะดีขึ้นพรุ่งนี้น่าจะดีกว่าวันนี้นะหลอกตัวเองตลอดเลยนะเอ๊ะมันกลับหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยนะเอ๊ะพรุ่งนี้สุขภาพน่าจะดีขึ้นแกล้งปลอบใจตัวเองมั่งมันจะดีขึ้นดีขึ้น พอคิดถึงคำของพระพุทธเจ้าเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นนะพอก็มาหลอกตัวเองต่อแหมมันน่าจะหายนะมันก็ปลื้มใจมันก็เป็นลักษณะนั้นพันสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ก็คืออะไรก็ความชอบใจใน ทุกข์นั่นแหละเป็นเหตุแห่ง ทุกข์ ก็เราชอบสิ่งที่มีความเกิดเป็นธรรมดานั่นแหละเราจึงต้องเกิดอีก บางคนก็บอกเขาเลิกชอบแล้วอาหารอร่อยไหมอร่อย นะมีอะไรน่าเบื่อหน่ายบ้างไหม คิดว่าน่าจะเบื่อหน่ายนะแต่ตอนนี้ยังงั้นถ้าโอ้ยอย่างนี้อีกนานเหมือนกันเถอะ ทำไม่มีวี่แววเลยว่าจะบรรลุได้ว่างั้นเพราะฉะนั้นถ้ายังยินดีในทุกข์เนี่ยไม่ใช่ฐานะที่จะพ้นทุกข์ เนี่ยนะไม่ใช่ฐานะที่จะพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือความยินดีในกองทุกข์นั่นแหละความเพลิดเพลินกับทุกข์นั่นแหละมันจึงเป็นทุกข์เนี่ยนะอย่างคล้ายๆกับบอกว่าบางคนเนี่ยเคยเกิดมาดื่มเหล้าเนี่ยโอ้ยเมาอาเจียนโอ้ย เสร็จแล้วบอกว่าสาเหตุเป็นอย่างนี้ก็คืออะไรก็ชอบน้ำเมาไงพอหายปั๊บไปดื่มต่ออีกก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วเขาเมื่อไหร่มันจะเลิกอาเจียนเลิกทุกข์แบบนี้บอกไม่ได้ ก็มันยังชอบดื่มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดไปชั้นใดวัฏฏะทั้งหลายก็ที่มันเชื่อมโยงเป็นสังสารวัฏก็ในลักษณะแบบนี้นี่แหละมันก็เลยเชื่อมต่อกันไปโดยไม่มีสิ้นมีสุดเขาเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะระบบเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าสอนวิธีว่าจะออกจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ก็คือการสร้างคุณธรรมให้แก่จิตใจคุณธรรมเป็นตัวที่นำออกจากฟากนี้ไปสู่ฟากโน้นนำออกจากกองทุกข์เพื่อให้ตรัสรู้ธรรมเป็นที่ดับทุกข์พระนิพพานเป็นที่ดับทุกข์พระนิพพานเป็นธรรมที่สงบทุกข์เนี่ยนะเป็นที่เพิกถอนแห่งอาลัยเป็นที่สางแห่งความเมาเป็นที่สงบระงับเป็นที่ดับสังขารเนี่ยนะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้า เจริญคุณธรรมเหล่านี้พระองค์ก็เจริญอริยศีลอริยสมาธิอริยปัญญาแทงตลอดพระนิพพาน พระองค์ก็ออกจากทุกข์ได้เพราะฉะนั้นพระธรรมที่พระองค์บอกกล่าวแต่งตั้งสั่งสอนนั้นสามารถที่จะปฏิบัติตรัสรู้ตามได้ ไม่ใช่ขายทฤษฎีที่เอามาปฏิบัติไม่ได้ ไม่ใช่ทฤษฎีเลื่อนลอย แต่ที่สำคัญบอกเอ๊ะสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีใครบรรลุ ไม่ค่อยมีคนบรรลุเลยบอกแล้วมีคนทำตามบ้างไหมล่ะเอาก่อน บรรลุไม่บรรลุไม่ว่ากันมาว่ากันว่ามีใครคิดจะทำตามบ้างไหมบอกธรรมะดีไหมบอกดีทำเลยไหมเอาไว้ก่อน ว่าจะทำเหมือนกันนะเนี่ยว่าจะนะยมต่อยนะว่าจะแล้วหลายครั้งมากนะยมต่อยเข้ามานะว่าจะก็เลยไม่ได้สักทีเนี่ยนะประเภทว่าจะศีลดีไหมดีเอาไหม ยมโมดบวชดีไหมบอกดีบวชไหม เอาเนี่ยนะเรื่องมันยาวใช่ไหม เรื่องมันยาวนะ บอกไม่ได้บวชหรอกตอนนี้อยู่วัดอยู่แล้วบอกวัดไหนบอกวัดตะ นะอยู่ในวัดตะอยู่แล้วว่างั้นอยู่ในวังน้ำมนต์อยู่แล้ว มาหลายคนเนี่ยถามลงเรื่องบวชดีไหมบอกดีมากครับอุ้ยอย่างนั้นนี้บวชเลยไหมบอกเพิ่งสึกมา ทุกคนก็จะเป็นลักษณะเนี่ยนะบอกศีลสมาธิปัญญาดีไหมถามว่าโกรธกับไม่โกรธไหนดีกว่ากัน ไม่โกรธดีกว่าตอนถ้ามันมีเหตุการณ์ขึ้นเลือกโกรธหรือเลือกไม่โกรธ ก็เลือกไม่โกรธ เลือกโกรธนั่นเองนะบอกโลภกับไม่โลภไหนดีกว่ากันไม่โลภดีกว่าถ้าเห็นของที่เราชอบเราเลือกโลภหรือไม่โลภ ต้องโลภนั่นนะ เพราะว่าความโง่โง่กับไม่ฉลาดเนี่ยไหนดีกว่ากัน บอกฉลาดดีกว่า พอพูดเรื่องอริยสัจไหมโง่ต่อไปก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ว่างั้นนะบอกอะไรนะบอกเฮ้ยก็เรามันปุถุชนว่างั้นนะก็แหมอนุรักษ์นิยมเข้ามาทันทีเลยนะเลือดอนุรักษ์นิยมเข้ามาเลยนี่ก็บอกว่าไอ้ความโง่นี้มันดีไหมบอกไม่ดี อยากฉลาดไหมอยากเหมือนกันมาเรียนอริยสัจไหมบอกมันยากมัน แปลว่าอะไรก็แปลว่าของโง่ตามเดิมดีกว่าโง่ฉันก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนนะก็อยู่ขออยู่ตามเดิมของฉันต่อไปก็แล้วกันฉันไม่รู้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยก็แปลว่าอะไรขอเป็นปุถุชนตลอดไปเหมือนกันนะก็เพราะไม่คิดจะรู้อ่ะเอาอริยสัจดีไหมบอกดีอยากเห็นไหม เอ๊ะก็ต้องคิดดูก่อนเหมือนกันนะ คล้ายๆแบบถ้าอย่างนี้ทำเป็นรอบคอบใช่ไหมแต่ที่อกุศลแล้วไม่เคยสุขุมอะไรเลยเนี่ยนะโชงชางนะประมาณมีอยู่ครั้งหนึ่ง อยู่ตรงนี้ยืนนั่งอยู่ตรงนี้ คุยกับอาจารย์ สมบัติทำโน่นไหม อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขออย่างนั้นโอ้ยเรื่องนี้ทำเป็นรอบคอบว่างั้นนะ ที่เรื่องอื่นนะแหมเราเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะบอกเรื่องนี้ทำเป็นรอบคอบว่างั้นทำเป็นฉลาดขึ้นมาก็ว่างั้นนะ อันนี้ก็ลักษณะนั้นบางทีนะเราก็มาคิดดูว่าชีวิตของเราเนี่ยไปยังไง ถ้าหากว่าเราไม่สามารถเจริญคุณธรรมตามพระพุทธเจ้าได้อันนี้ทุกข์แน่นอนเชื่อเถอะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเป็นผู้ที่ตรัสรู้ธรรมที่นำออกจากทุกข์และเป็นธรรมที่นำมาใช้ได้ถ้าเราไม่คิดจะน้อมเอาพระธรรมมาเจริญเนี่ยนะคือสิ่งเหล่านี้นะถ้าเราไม่มีศรัทธาคำว่าศรัทธานี่แปลว่า เชื่อไหมเชื่อเอาไหม ไม่เอา ถ้าอย่างนี้ไม่เรียกว่าคนมีศรัทธานะ นิยามของคำว่ามีศรัทธาก็คือนิยามว่าอยากมีคุณธรรมเช่นนั้นบ้าง เช่นว่าคนที่มีศรัทธาใน ในสติปัฏฐานเป็นต้นก็คืออยากให้จิตเป็นสติปัฏฐานเรียกว่ามีศรัทธา คำว่ามีศรัทธามันก็เหมือนเห็นคนมีรถแล้วอยากได้รถบ้าง ลักษณะนั้นเรียกว่าคนมีศรัทธาฉันใด ถ้าเรามีศรัทธาในพระอริยเจ้าทั้งหลายหรือศรัทธาในธรรมของพระพุทธเจ้าจริงนะ เราต้องน้อมไปเพื่อความเป็นพระโสดาบันนั่นแหละเรียกว่ามี ศรัทธาเพราะสัทธินทรีย์พึงเห็นได้ที่ไหนเห็นได้ในโสตาปฏิยังฆธรรม ข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันนั่นแหละคือเป็นเครื่องสำรวจตรวจสอบว่าเป็นผู้มีศรัทธาไหมมันถ้าเราถ้าบอกว่าฉันมีศรัทธาในพระรัตนตรัยมากเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพระธรรมและเชื่อพระสงฆ์ถามจริงๆเหอะคิดจะเป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่ นะ เอาใครมาเชื่อดี เชื่อใครดีนะ ต้องเกียน คิดจะเป็นพระโสดาบันเมื่อไหร่ บอกเอาอย่างนี้พระโสดาบันเป็นแล้วดีไหมบอกดี คิดว่าจะเป็นเมื่อไหร่ สมัยหน้า ก็ต้องดูเหมือนกันนะอยากจะเป็นพระโสดาบันเขาบอกว่าพูดนิยามของคำว่ามีศรัทธาในพระรัตนตรัยคือน้อมไปเพื่อตัวเองเนี่ยอยากเป็นพระโสดาบันเป็นสกทาคามีเป็นอนาคามีเป็นพระอรหันต์อย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าและเลื่อมใสในพระธรรมที่ตรัสรู้น้อมไปเพื่อที่จะรู้แบบนั้นบ้างทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะเขายังไม่คุยประเด็นนี้นะไม่ได้พูดประเด็นที่ว่าทำได้หรือไม่ได้แต่พูดประเด็นว่าอยากได้จริงๆไหม ปรารถนาจริงๆไหมต้องการจริงๆไหมต้องการเห็นอริยสัจจริงๆไหม บอกว่าถ้าตั้งคำถามถ้าเช็ควัดใจกันตรงนี้ถ้าไม่ต้องการบอกไม่มีทาง นะเขาบอกแค่ใจยังไม่มีจะกล่าวไปใหญ่ถึงการตรัสรู้เป็นไปไม่ได้ นะเพราะพระพุทธเจ้าบอกเลยนะพระองค์บอกว่าเราช่วยคนไม่มีศรัทธาไม่ได้หรอก แค่ศรัทธาในธรรมนี้เขายังไม่มีเลยมีอยู่สูตรหนึ่งพระองค์ตรัสอย่างนั้นจริงๆแม้แต่ศรัทธาในธรรมะนี้ยังไม่มีในตัวท่านเลยมันท่านไม่ต้องมาพูดว่าท่านจะเห็นสิ่งเหล่านี้หรอก แค่มีใจยังไม่มีใจไม่ต้องพูดว่าจะได้สิ่งนี้ พระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้าเราไม่มีใจให้ธรรมะนะธรรมะก็ไม่มีใจให้เราเหมือนกัน นะ คือจะว่าธรรมะใจดำมันก็ไม่ใช่เราอะใจดำรับธรรมะไม่ได้ คือธรรมะก็เรียกว่าธรรมะจะอยู่กับผู้ที่เขา ประพฤติธรรม ธรรมะยินดีที่จะอยู่กับผู้ที่ประพฤติธรรมถ้าเรามีใจที่จะประพฤติธรรมตอนต้นทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่าบุคคลทั้งหลายผู้เกิดมาในโลกไม่มีใครทำได้ทันทีเลยก็มีใจน้อมไปในที่สุดก็จะเริ่มค่อยๆเป็น ค่อยๆเป็นเนี่ยนะมันทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้เกิดจากว่าแม้พรสวรรค์เกิดมาปุ๊บทำได้ปั๊บเลยอะไรนะไม่ใช่แบบว่าคลอดมาปุ๊บวิ่งเลยจูดเลยนะแค่เกิดได้ปุ๊บพออย่างมากก็เดินค่อยๆเดินก่อนเนี่ยนะแค่นั้นแหละมันทุกเรื่องเกิดจากการฝึกหัดขึ้นมาทั้งนั้นคุณธรรมทั้งหลายคือสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานเนี่ยนะ พระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยอย่างพระไตรปิฎกเป็นตู้ๆเลยนะสาระของคำสอนทั้งหมดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ว่าเจริญสติปัฏฐานสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์และองค์มรรคนั่นแหละคือพระองค์ต้องการให้เรามีสิ่งเหล่านี้พระองค์เลยสอนมากมายพูดมากมายพูดเยอะแยะเลยนะ เหมือนกับว่าที่เราทำมาหากินเนี่ยโอ้ยวางเครือข่ายทำงานมาเยอะแยะไปหมดเลยซับซ้อนยุ่งเหยิงแต่จริงๆอ่ะทั้งหมดเราต้องการอะไร ผลกำไรจากสิ่งนั้น มูลค่าและราคาจากสิ่งนั้นมันคนจะมีธุรกิจเป็นหมื่นเป็นล้านประเภทก็ช่างเถอะแต่สาระคือผลกำไรจากสิ่งนั้น นั่นแหละคือทุกอย่างฉันใดพระพุทธเจ้าสอนทั้งหมดสอนเยอะแยะสอนไตรปิฎกทั้งหลายเนี่ยนะสอนทั้งพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมก็สอนเพื่อให้สอนพระวินัยเพื่ออะไรเพื่อสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและ สัมมาอาชีวะสอนพระสูตรเพื่อสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสอนอภิธรรมเพื่อสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะพระวินัยก็คือศีลพระสูตรก็คือ สมาธิพระอภิธรรมก็คือปัญญาก็คือศีลสมาธิและปัญญาถ้าเราเจริญคุณธรรมคือศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องเรียนทั้งปิฎกสามก็ได้ พระที่ทรงพระไตรปิฎกจริงๆไม่มากแต่ผู้ที่บรรลุธรรมไม่ได้แปลว่าต้องทรงพระไตรปิฎกทั้งหมด อย่างอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายสมัยพุทธกาลเขาก็รู้เห็นธรรมแต่เขาไม่ได้ทรงพระไตรปิฎกเพราะเขารู้สาระของพระไตรปิฎกคืออะไร ก็คือการเพิ่มพูนอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาซึ่งคุณธรรมเหล่านี้แหละที่พระองค์บอกว่า นำเอามาใช้ได้เนี่ยนะอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเพราะคุณธรรมเหล่านี้เป็นคุณธรรมที่นำออกจากทุกข์ท่านบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ใดสอนธรรมะที่นำเอามาใช้ได้อย่างนี้เลย ก็มีศาสดาเหล่าใดบ้างที่สามารถสอนอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติเนี่ยนะและศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ดีแล้ว มีอยู่สูตรหนึ่งพระองค์ตรัสก่อนจะปรินิพพาน ดูก่อนจุนทะตถาคตเนี่ยนะนับตั้งแต่วันตรัสรู้จนถึง ปรินิพพาน เนี่ยนะตั้งแต่แรกตรัสรู้จนถึงพระนิพพานธรรมะเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นสวากขาโตตรัสไว้ดีแล้วเป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นธรรมที่วิญญูชนก็พึงรู้ได้เฉพาะตน และที่สำคัญธรรมะเหล่านั้นไม่มีผิดพลาดแม้เท่าเพียงปลายขนทราย นิดเดียวของความผิดไม่มีเฉพาะที่พระพุทธเจ้าสอนนะแล้วหนังสือพิมพ์ตกหล่นอันนั้นเป็นเรื่องของหนังสือไม่ใช่ตัวคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าไม่มีผิดมีเพี้ยนไม่มีพลาดแม้เท่าเพียงปลายขนทรายและนิยามแน่นอนของคำสอนก็บอก ถ้าผู้ที่ศึกษาปฏิบัติตามคำสอนกำจัดราคะได้จริงกำจัดโทสะได้จริงกำจัดโมหะได้จริง มีอยู่ครั้งหนึ่งพระนางโคตมีเนี่ยนะขอกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า พระองค์ให้กรรมฐานวิธีตรวจสอบว่าที่เราปฏิบัตินี้ถูกต้องหรือผิดพลาด ถ้าทำเหล่านี้ถ้าเธอทำแล้วนะมักมากในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสมากขึ้นแสดงว่าไม่ใช่คำสอนเพราะธรรมะเหล่านี้เป็นไปเพื่อความมักน้อยเป็นไปเพื่อความสันโดษเป็นไปเพื่อความไม่คลุกคลีเป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่ายไม่ใช่เลี้ยงยากเป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานว่าเป็นไปเพื่อ เพิกถอนแห่งอาลัยเป็นต้นนั่นแหละเป็นลักษณะคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้หรือเอาเรียกว่าเอาโพธิปัจจยธรรมมาตรวจสอบหรือเอา เพื่อความเลี้ยงง่ายมักน้อยสันโดษไม่คลุกคลีปรารภความเพียรเป็นต้นมาตรวจสอบก็ได้นั่นแหละคือคำสอนลักษณะของคำสอนของพระพุทธเจ้ารู้ได้เลยวันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าคำสอนเหล่าใดนำออกจากทุกข์สิ่งนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าปฏิบัติตามแล้วเบาใจ คำสอนที่ถูกต้องนะถ้าคิดทำตามปฏิบัติตามแล้วสบายใจถ้าไม่ทำตามเดือดร้อน นั่นเป็นคำสอนที่ถูกต้อง แต่ถ้าคำสอนที่ผิดพลาดทำไงไหมถ้าอยู่เฉยๆแล้วสบาย ถ้าทำแล้วเดือดร้อนอันนี้ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้าถ้าทำตามสบายอย่างเดียวมีความสุขอย่างเดียวเห็นไหมแต่ถ้าละเมิดเมื่อไหร่เดือดร้อนนะ เพราะอะไรเพราะเป็นคำสอนที่ดีและถูกต้องนะถ้าตั้งแต่ระดับล่างๆยังดีขนาดนี้แล้วระดับต่อๆไปอันนี้ก็เป็นคุณของพระพุทธเจ้านะถ้าหากว่าพระองค์ไม่สั่งสมบุญมาขนาดนี้ไม่สร้างบารมีมาตลอดสี่อสงไขยแสนกับไม่ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเนกขัมมะเจริญปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะมีขันติมีสัจจะมีอธิษฐานมีเมตตาและมีอุเบกขาถ้าพระองค์ไม่มีคุณธรรมอย่างนี้เนี่ยนะพระองค์ไม่ได้สั่งสมบารมีมาอย่างนี้พระองค์ไม่สามารถที่จะสอนสิ่งเหล่านี้ได้ พระอรหันต์เช่นพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็เป็นพระอรหันต์แต่ท่านก็สอนไม่ได้เพราะท่านไม่ได้สั่งสมบุญมาเพราะความพิเศษของพระพุทธเจ้าก็คือพระองค์สั่งสมบุญมาพระองค์จึงสอนธรรมะที่ใช้ได้และนำออกจากทุกข์ได้จริงอันนี้เป็นพระพุทธคุณตามเป็นจริงข้อที่สองของพระพุทธเจ้า